ลูกสาวนี่ลูกสาวอันผู้อยู่พุ่นน่ะส่งมาให้
โอ้ผู้ถูกเป็นล้านน่ะ
ซื้อหุ้นปูน่ะซื้อหุ้นปูมันอีพุ่นล่ะอีอยู่พุ่นล่ะ
โอ
ครับครับ
้สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานพอสอยพารวยผู้ต่อพารวยครับ FC ครับผมเมื่อนี้ตามแม่ย่ามครับ FC ครับ แต่ว่าโอ้เสียงฝ่าห้องกันรอกกระเดียเลยเออเท่งเดียวขึ้นอยู่บ่เศร้าจักเทียครับ FC ครับอืมเออเสียงฝ่าห้องนะครับมา FC ครับโอ้ฝนตกฝ่าห้องกับโบไปครับ FC ครับผมเออตามแนวทางของแม่ยามดีเลขผีบอกครับ FC ครับผมผีหน้ามาเอิ่นบอกแล้วครับเนาะเมื่อนั้นเพิ่น กานัดไว้ดอกครับว่าอ่าหลังจากที่เพิ่นสิไปเลี้ยงเนาะครับเนาะหลังจากงวดที่แล้วนี่เพิ่นได้จังไดครับอีซี่ครับผมไปซื้อจังไดได้ตั้งหาศูนย์สามได้ตรงๆเลยสำหรับซื้อซื้อจังไดก็ถือคนที่ถือเนาะครับเนาะทั้งๆที่ว่าตัวเพิ่นบอกกันฟันอีกตัวหนึ่งเพิ่นไปซื้อซื้อวัดนั่นแหละแต่ว่ามันเพิ่นมีโชคเนาะครับเนาะ FC ครับผมครับให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางให้กับ FC ทุกท่านทุกคนครับ FC ครับผม แต่ว่าบ่ได้สัมผัสตัวเป็นๆนะครับเพิ่นอยู่หน้าบ่ฮู้จักหน้าเพิ่นครับ <laughs> ไปบ่ถึกนะครับเนาะก็เลยสิโทรถามเอานะครับ FC ครับผมอืมจะให้เพิ่นเว้าทางอ่าโทรศัพท์เนาะครับเนาะกับทางทีมงานกำลังก็เตรียมตัวเด้อครับเด้อ FC ครับผมก็เอาก็รออีกจักหน่อยเนาะครับเนาะอืมให้เตรียมพร้อมแล้วก็ฟังไปพร้อมๆกันครับ FC ครับผมอ่าแม่ยามดีเลขผีนาบอกครับอืมฮือห้านะครับเด้องวดนั้นเข้าตรงๆเลยอ่าตั้ง สี่สองถึงศูนย์สี่นะครับเนาะแล้วก็อ่าแม่ย่ามกับผีกระซิบบอกอยู่เรื่อยครับ FC ครับผมเอาตลอดฟังไปพร้อมกันเลยครับ FC ครับผมโอ้ยากน้ำหน้าตีแม่
เออ
อืมอ่าอัน
จังเลยล่ะแม่
จ้างคนหมู่บ้านนี่ก็บ่แล้วยังอยู่สองสามให้แล้วมาซ้ำบ่
โอ้ครับผม อืม
ว่าเนี่ยก็จ้างคนบ่แม่
จ้างมาสองมือแล้วยิน
โอ
เขาก็
้
บาเลียสามให้ก็เลยซ้ำมาซ้ำบอกสนุก
อ๋อเหลือสามไร
เออ เออครับว่าเมื่อนั้นก็ว่าจ้างลกกาเนาะแม่เนาะ
สามให้ เออ มันอยู่ทงใต้พุ่น
อืม ครับผม
ทงเทิงพี่
เออบัดนี้อยู่เทิงๆที่แม่
อืม
อืม เป็น
เป็นจังไหนแม่ไปอันไหวปูมาเป็นจังไหนฝันไป
ไป
อันคือว่าไปเลี้ยงปูเลี้ยงหยังแม่
ไปเลี้ยงแล้ว เอาอีหยังซื้ออีหยังเบิดว่ามันห่วย
โอ้
มันสองพันว่ามันแปดสองพันมันซื้อ
เด้
เลี้ยง
โอ้เห็นว่าได้สามตัวแตกแล้วไปซื้อของไปเลี้ยงปูเลย อืม
เออซื้อหุ้นซื้อหยังไปใส่เพิ่นหั่นล่ะ
สามตัวแตกอีกแล้วบ่
โอ้สามตัวแตกห้าศูนย์สามคนเดี
ห้าศูนย์สามบ่แม่
เออ
เออ
อื
ปาดโทษ
เราได้ลอตเตอรี่เด้
เออ
เราเราไปร้อยเสียจะย่ำใดบ่หาสุด
ทั้งโตดทั้ง ทั้งโตดทั้งเป่งทั้งบนทั้งล่าง
ปาดโทษ
ว้าวพุ่นน่ะ
ถึกจนวิ่นตัวนี้ไหม
เออ
เอางวดที่ผ่านมาก็ห้าศูนย์สี่
เออ
สี่ศูนย์ห้า
ครับ
เออ
เอางวดนี้ห้าศูนย์สาม
เออ
อืม
ทั้งบนทั้งล่างทั้งโต๊ะทั้งเก่งจนวิ่นพี่น้อง
โอ้เออ
ปาดโทษ
เออ
ซาเมดบ้านแล้วบ่แม่
ซาเบิดบ้าน
อืม
ซาตึงตึงอืม
มัดมัดมัดแปดเก้าบ่มีผู้ใดจักคนบ่มีผู้ซื้อมึงดู
โอ
เออ โอ้เลข้ถูกเป็นมาแม่
แม่เลยถูกแล้ว
เออเลขทูบได้แตะข่อย
<laughs> ได้แต่แม่แม่ย่ามอีกได้ทั้งบนทั้งล่างโอ
ได้เอา โอ้ได้
เออ
้
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
เออ
ครับ อืม
อืมแขนขนาดพี่น้อง
เลขเลขถูกเพิ่นเด้
เออ
อืม อืม
เลขกัน นั่นก็ไปจุดเมื่อจุดเมื่อนั่นละ
อ่า
ตั้งวันจุด
เออ เออ แม่คือว่าไปเลี้ยงกันเพิ่นมากระซิบบอกบ่แม่
บ่มิดติเด้
อืม
เอออืมมิดจะดีเลย
บ่บ่กระติบอืม
เอาแม่หลัง
เอาน้ำทูบเพราะว่าไปเอาน้ำทูบล่นแล้ว
อืม
หลังจากกันได้สามตัวนี่แม่ซื้อหยังแหน่ไปเลี้ยงเพื่อนแม่
เพื่อนกระทืบมีคู่แนวแล้วหมากไม้หมากไรต้มไก่
ผีหน้านี่ โอ้ที่เคยบอกกับเพื่อนไว้
เออ
อืม
อืม
ข่อยบาเพิ่นไว้แล้วเด้ว่าคันใดสินั่นเด้อว่าซั่นได้ซื้อหุ้นซื้อหุ้นละหุ้นปูหุ้น้ยาน่ะ
เออ โอ หุ่นปูหุ่นยาไป
ซื้อเครื่องซื้อรถบ่ฮะเพิ่นเพิ่นขอรถเครื่องเรื่องเครื่องบินอยู่ให้รอบก่อนนะ
เออ บ่ทันได้ซื้อรถ
อืม
งวดสิมาเขาสิซื้อรถซื้อเครื่องบินว่าซั่น
อ่า
โอ
โอ้้
เพื่อว่าเอาหุ่นไปแล้ว
อืม
เออ
หุ่นปูหุ่นยาไปแล้ว
อ่า
เออ
อืม
อืม
ได้จุดธูปบ่แม่หรือจังได
เลี้ยงเลี้ยงผ้าหวานผ้าขาวบ่แม่
เออเรื่องต้มไก่ต้มเอียงนี่ล่ะ
โอ
อ้ืม
อาหารหวานคาวต่างๆอ่านำไปเลี้ยง
เออหมักไหม้หมักไรอีหยังนี่ล่ะไม่ก็
เออ ผีหน้า
จางไปละ
อ่า สามตัวแตกอีกแล้ว
ลงทุน
เออสามตัวแตกแล้ว
งวดนี้ลงทุนหลายเลยพี่น้อง
โอ
ห้ลายกว่าสุงวดเลย
เออ
อืม
อืมอืมอืม
อืม
แม่เราลงทุนหลายงวด
อืม
อ
เลยพี่น้อง
เออื
ม
ต้นแตกสามตัว
ลูกสาวนี่ลูกสาวอันผู้อยู่พุ่นน่ะส่งมาให้
โอ้ผู้ถูกเป็นล้านน่ะ
ซื้อหุ้นปูน่ะซื้อหุ้นปูมันอีพุ่นล่ะอีอยู่พุ่นล่ะ
อืม
โอ
ครับครับ
้
โอ้ผู้อยู่เมืองนอกติแม่
ผู้ยงเนาะ
เออส่งมาสมทบกันกับแม่แม่ก็ซื้อ
อืม
กันหมึกเบงกันอีหยังหมากไม้หมากไหลต้มไก่ต้มหยังนี่ล่ะเอาไปให้
อืมปาดโทษปาดโทษให้เฮ็ดให้คน
เออ อืม เออ
ตาเขียวตาเหลือน้ำอีกแล้วแม่เอ้ยสามตัวแตกทั้งบน
เออ
ผู้นั่น
ทั้งล่าง
ผู้นั่นมันถือเป็นล้านเลยพี่น้อง
เออ
ถือเป็นล้าน
มากัน
ตี
แม่น
เออ
ปาดโทษ
แปดเก้านะเว้ามากข่อยเขาก็ได้
เออ
ข่อยก็บ่ซื้อหลายไปเลยได้แปดเก้ามึงดู
อืม
โอ้กระจนขั้นแขววะที่แม่
อืม
เออมันจะขั้นเขียวอะ
อืม เออ
แต่ว่าถือสามตัวนี่ที่
อ่า
เออ
จักร้อยเสียถิ่มไว้ได้ย่ามไหนเรา
เอ่อจน
สามตัวจักมาได้ได้อยู่ในมันเห็นอยู่ในหนังสือนะก็ซื้อๆไปซื้อๆ
โอ
อ่าอ่า
น่ะ
้ ครับอืม
ซื้อเล่นเล่น
อืม
โอ้
แตกเล่นเล่น
ซื้อเล่นๆแต่ว่าถือ
อ่า
ได้เงินอีหลีอะ
อีหลี เออนี่แหละเพิ่นว่าซื้อเรียนแต่ถืออีหลีสองตัวอีกแปดเก้าอีก
อืม อืม ครับผม
ตาพันก็ยังบ่ถือกเนาะอ่ะผู้เฮียนเดียวก็ยังบ่ถือนำกันเนาะ
โอ้
อ่า
ตาก็บ่ถือติ
เออ
อืม
บ่
อืม
อืม
อื
อืม
ม
เพิ่นบ่มาหาเลยว่าติแม่
มีจะได้ยังวะมีแต่ข่อยฝันข่อยเสียงเลขนี่ล่ะเสียงตัวนี้ล่ะ
ว่า
โอ้ฝันจังไหนแม่
สี่สี่สองหกนี่ล่ะ เลขเพิ่นได้มาน่ะ
สี่สองหก
เออ
โอ้
เอ้า แม่ได้มาจะใส่เลขสี่สองหกนี่
จุดธูป จุดธูปได้ล่ะ
โอ
โอ้้
มือไปเลี้ยง
เออ
อืม
ยังมาแรงมากกว่ามาฝัน ฝันฝันฝันจังได้ละบะ
ผัดยังไงแม่
ฝันว่า ฝันว่าปิงมาจับแต้
โอ
มตัวสั่น
โอ้ เข้าแล้วบาทนี่
ป้าโท
จับคักจับแน่
ข่อยว่า ข่อย
อืม
ข่อยว่าสิบ่เตียวเลขสิ
เออ
ข่อยข่อยว่ามันเลขเข้าละบ่สั่นข่อยคิดว่า
โอ้เลขที่แม่เสียงเขาแล้วล่ะมันบ่
ข่อยคิดว่าสั่นแล้ว
อืม
ก็ไหนก่อนแม่
ฝันว่าปิงมาจับปิงนะก็เต็มขาเต็มแข้งข่อยก็
เออ
ป้า
ย่านเนาะสั่น
ดโถ
อืม
ข่อยเสี่ยงตัวนั้นสี่สองหกนี่ล่ะไป
โอ
โอ้แม่เอาสี่สองหกไปเสียง
้ อ่า
อืมแม่ก็เลยฝันว่าปิงจับ
เออ
อืม
อืม
เขาแล้วแล้วอ่ะ
คิดว่าแม่นสิแม่นนั่นแหล้วคือใดมันบ่ฝันแนวอื่นเด้
อืม
เออ
แม่น
อืม
อืมมันบ่ฝันแนวอื่นเลยว่าที่ฝันว่าปิงจับเนี่ยว่าที่
เออ
เต็มขาเลยบ่แม่
โอ้ยไหลลีลอยก็จงขอย่านนั่นเมียถึงมันยังย่านอยู่
โอ้ขึ้นย่านปิงอ่ะ
เออเอาออกมาได้มันก็บ่เบิดเป็นเว้ยปะ
โอ้แต่แล้วว่าฝันจนย่านหมดตัวแม่นี่
โอ้ยฟันจนย่านไปแล้วมันหลายหลาย
เอา
อื้ ม
อืม
กัน
มันสิตีเอาเลขอยู่บ่
ไว้จักแล้วแม่นแล้วอืม
เตียวเรียกแล้วแม่
ขั้นแม่ ตีเป็นตัวเลขแม่จะตีเป็นตัวไหนแม่ ปีงจับเต็มโตนี่
จักแล้วขอย่านมันถึกนาตีกันเลย
เออ
อืมจะบ่เกี่ยวกับแม่บ่แม่ อายุแม่ไปสั่นบ่
ทั้งวันแล้ว อายุก็เจ็ดสิบสองแล้ว
โอ้
งานใกล้เคียงนี่นะ
อืม
จับจับจับเต็มขาแล้วบ่แม่
อืม
เต็มทั้งสองขาว่าออกกับเบิดเป็นยังวะ
โอ
จับสอง้ขาเลย
เออ
โอ้ยบ่แปดสองว่ะพี่น้อง
บ้านนี้ก็
อืม
อายุเจ็ดสิบสองพศเกิดก็
อ่ะ โอ้
เออ
เก้าหาเนี่ย
โอ
โอ้้อืมนั่นนั่นเห็นบ่บาทนี่อืม
อืมนั่นพี่น้อง
อ่าเจ็ดสิบสองอ่าพศเกิดเก้าห้า
อืม
อืมอ่า
เลขทูบเลขทูบตัวไหนก็
อืม
ปีสองหก
อืมเลขถูกกับสี่สองหกบาทนี่
สี่สองหกพี่น้อง
อืม
แม่นเด้พี่น้องเลขทูบเพิ่นจุดทำบ่เป็นธรรมดาเด้พี่น้อง
เอา
อืม
เงินล้านก็ได้มาย้อนเลขทูบอยู่นี่
เอา
แปดเก้างวดบางหัน
มันก็ถือ ว่างั้นบ่มีผู้ซื้อยังว่าพุ่นไปถ่ายเอาเอาโทรศัพท์ถ่ายเอาไปได้ก็บ่ถึกนะซุ่มนึงบ่ซื้อ
เออ
อ่า
อืม
ให้พ่อได้ไปอวดงูตีแม่
เออ
เออแต่ว่าบ่ได้ซื้อตี
เขาบ่ซื้อนี่
อืม
ซุ่มไปเอาน้ำไปน้ำกัน
อืม
อืม
อืมได้แต่แม่ผู้เดียวอีกละอืม
อืม
อืม
คนหมดบ้านในตั้งแต่แม่ย่ามผู้เดียว
บ่บ่ตากับยาย
ว่า
เออ
อืม
บ่ยายกับตา
ว่า
งั้นแล้วอืม
ตาว่ามีดวงดอกเขียนไว้ปานใดหาศูนย์ตามไปไปซื้อไปซื้อตัวอื่นหมด
โอ
โอ
โอ้
้
้
อืม
อาศูนย์สามนี่เขียนไว้แล้ว
หาทุน เออ เขียนไปแล้วแต่
อืม
เออแต่ว่าเราเขียนไว้เลยดิมันไปซื้อไปซื้อตัวอื่นนะวะ
ว่า
เออ
โอ้
มันบ่ติดตีแม่
คนบ่มีดวงไง
เออ
เออ อืมพ่อพ่อตาเพิ่นเสือแต่ความฝันเพิ่นเด้
อืม อืม
ฝันแล้ว
เออ
เออเราฝันแม่นเด้ว่าสีหางวดพุ่นเนาะ
แล้ว แม่น
อืม
หางว่าจิตติดเนาะ
เออเรามาถือ
เออ
อืมเรามาถึงมาสองงวดแล้วนี่
บ่ตาวันนี้กลับมาหาคุณยาย
เออ
อ่ะ
เออ
เออ
บ่ยายกับตาบ่ตากับยาย
อ่ะ
สลับกันอยู่นี่นะพี่น้องสลับกันขึ้นกันลง
อืม
อืม
สวมสื่อสายย่าตายายดวงเฮงอยู่เนาะ
เออ
อืม
โอ้
วาสนาไฟมันดอกอันมัน
แม่นนี่ดอกแม่
มันว่าจับปีนจับขาสองขาจิ
อ่า
อืม
อืม
อ่า FC ตีเอาเด้อครับเด้อเพราะว่าปิ่งจับขานี่
อืม
อืม
ปิ่งกับแปดเนาะครับเนาะขากับสองขางสองขากับสองอยู่แล้วเนาะ
อืม
เออ
อืม
อืมแต่ว่าคุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ตีเอาดอกว่าซั่นว่า
อ่า
เออเพิ่นตีเอาอายุเพิ่นกับปีเกิดเพิ่นนี่ใส่นำว่าซั่น
อ่าครับเอ่อตัวเลขที่เพิ่นไปจุดธูปเสียงนี่เจ้
เออ
อืม
ตัวเลขจุดธูปเสียงก็สามตัวแล้ว
อ่า อ่า
เออ
เออเพิ่นเอาเลขมาเสียงฝันแล้วเพิ่นก็เลยมาฝันนะครับเนาะอืม
อืม
เอา
อ่าโอเค
เลขในสมุดเขาก็มองมันเคยออกมันมันไม่มีอัน
อันนี้ตัวได้ไหม
เก้าสี่แปดมีเก้าสี่แปด
อ๋อ
เก้าสี่แปด
อ่า
เอามันก็สี่หกสี่เก้าตัวเดียวกันนี่แหละแม่นี่
เออ
อืม
เออเอองวดน้องหันคอยเอาอยู่ในสมุดมองเก้าหันละ
โอ
บาดนี้มัน้มีเก้าสี่แปด
โอ้
เก้าสี่แปดเอา
จักมันสิ อืม
อืม
เขียนนี่พ่อ
อืม
บ่หลายตัวเขียนลงนี่
หาศูนย์สามก็เอาไปเอาได้สมุนนี่ละติแม่
เออ
เอาในสมุด
โอ
เออ
แล้วไปจัง้ไรว่ามันไปถือตามันหลุดมัก
เออ
เออ
ถือรถ
เออ
เขาบ่บอกเด้
อืม
ถามเลยเขาว่าจะบ่ฟันบ่ฟันเด้
เออ
ก็เข้าทางใหญ่สักที
เออไปหาเขาไปซื้อคนเมื่อเลขออกเขาไปหาซื้อว่าสั่น
เออ
เขาได้หา เขาได้หาสามศูนย์
เออ
อืม
อันผู้เพิ่นฝันก็ได้
อืม เออ
เออบ้านนี้เพิ่นฝันยังแม่งวดนี้เพิ่นบอกยัง
มาถามมันยังมาเศร้านี่ก็ได้
อ่า
ว่าจังไดบัดนี้บอกเราบอก
บอก ก็ถามว่าจะฝันดีบ่นาสัตว์ว่ากูฝันตะปิงจับกูท่านแล้วว่าสนอก
อืม
เออ
มึงฝันบ่บ่บ่ฮัดฝันว่าซั่นมันว่าจังซี่เด้
อ่า
อ๋อ
มันเขาสิตัวเฮาก็สร้างตัวก็สร้าง
เออเออ
อ่าเฮาก็ถือกี่หรอกแม่
เออ ตัวจังไดเฮาก็ถืออยู่ดีแหล้วบ่
เขาก็
อืม
เขากับพี่ดวงอยู่
เออ
เออเออ
แล้วเนาะแม่เนาะ
ตัวไปรอดผู้ใดสิตัวก็ได้
เออ
อืมอ่า
เดี๋ยวพอสามตัวมันว่างว่าระหันเนาะ
เออ
เออ
คุณแม่แบ่งปันดีๆที่สุดแล้วแม่เอ้ย
ครับ
เนาะ
เออ
อืม
นะ
อืม
ครับขอบคุณขอบคุณ
ไปแพงเฮ็ดหยังเว้ยจะไปสิซื้อบ่ซื้อซั่น
เนาะ
ครับอืม
เนาะ อืม
อืม
เอา
พี่น้อง FC
เอา มันทางไหนล่ะ
ตามนั้นตามนั้นเนาะแม่เนาะ
มันคนละขางว่าเราสิจับให้บ่
เออเออตามนั่นล่ะ
ขอบ
เออ
ขอบคุณแม่หลายๆที่สละเวลา
ของทางนี้ ครับผมอืม อืม
เออ
เด้อเพียงเด้อ
อ๋อขอบคุณคุณแม่ครับ
เออเอออ่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ถือให้ปัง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 อีกก็บาท
ครับผมครับ
สาธุครับสาธุครับ
อืม
ขอบคุณครับ
มามาหลายโตปานใดหรอกทำนี่
ตอนพ่อแม่พี่น้องที่สุดทุกคนครับ
ครับผมอืมเอา
อืม
ผม
สวัสดีคุณแม่ครับ
โอ้ยังอยู่หน้าให้นึงนี่เดี๋ยวนี้ว่าได้
โอ
อืม้
เนาะครับเนาะลงให้ลงหน้าเนาะแม่เนาะ
สำหรับพี่น้องเนาะขอให้เฮงๆปังๆ
เออ
ครับผม
ยากยากยังไงยาก
ครับ
ครับขอบคุณครับ
เออ อืมโชคดี